สวัสดีจ้า ไปจ้า ป้าสวจะพาไปเก็บผักหลังบ้านแกงส้มกินกันนะวันนี้เราไปดูว่าผักอะไรหลังบ้านที่มีแกงส้มได้เนาะ ที่คนไทยเขาบอกว่ากินได้เดี๋ยววันนี้เราลองดูกันเนาะ ไปจ้า ว่าแล้วเราก็ไปกันเลย ไปเก็บยอดสนทำแกงส้ม เราจะลองกินกันดูว่ายอดสนที่เขาบอกว่ามันกินได้ คือยอดอ่อนมันนะ ป้าก็ยังไม่เคยกินแต่ว่าวันนี้จะลองเอาไปแกงส้มกันดูคือยอดสนอ่อนๆแบบนี้แหละ อันเล็กๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้ต้นเล็กเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเอาต้นใหญ่ๆหน่อย เนาะเดี๋ยวเราไปกัน ไปกันเลยไปกันเลยเข้าไปข้างในดูซิ ว่าจะมีให้เก็บไหม โหอันนี้ต้นบลูเบอร์รี่เต็มเลย ต้นบลูเบอร์รี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บบลูเบอร์รี่กันตอนที่บลูเบอร์รี่มันออกเต็มเลยต้นอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูต้นสนกันก่อนข้างใน เนาะ เผื่อ จะเจอต้นมัน แล้วเราก็จะเอายอดมันไป แกง ดูซิว่าจะเป็นยังไงอุ๊ยต้นนี้พอจะได้เดี๋ยวเราเก็บนิดนึงก็แล้วกัน เก็บยากไหม เนี่ย เนาะเดี๋ยวเราเก็บก่อน โอเค นี่จ้ายอดสดแบบนี้จ้า เขาบอกว่ามันกินได้จ้า เราก็จะเก็บยอดมันนี่แหละจ้ะ ยอดแบบนี้เลย ยอดแบบนี้เลย เราก็จะเก็บเอาไป แกง นี่คือยอดสนงั้นเดี๋ยวป้าเก็บก่อนเพราะว่าถ้าถือกล้องด้วยเก็บด้วยมันไม่ถนัด เนาะเก็บก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ นี่จ้าเก็บยอดสนจ้า ยอดสนยอดสนเดี๋ยวไปแกงส้มเนาะ เราก็จะดูว่ามัน จะ เป็นยังไง อันนี้จ้ายอดสนจ้า วันก่อนเจอผักบุ้งฝรั่งไว้เยอะเลย กอหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันแก่หรือยังเดี๋ยวเราดูกันว่ามันแก่หรือยังเนี่ยเจอไว้ 2-3 วันแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันยังกินได้อยู่หรือเปล่านะ เนี่ย ป้าเจอไว้มา 2-3 วัน เพราะไม่รู้จักว่าผักบุ้งฝรั่งเป็นยังไงเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละนี่คือต้นผักบุ้งฝรั่ง แก่ ต้นแก่แล้วแต่เขาบอกเข้าไปดูในเน็ตนะมันไม่มี ข้อมูลอะไรมากมาย มันเป็นแต่ภาษาอังกฤษแต่เขาบอกว่าไอ้ต้นเนี้ย มันเป็นพืชลุกรานคือพืชที่ปลูกแล้วมันทำลายบ้านช่องรากมันจะชอนไชทำลายบ้านช่องให้แตกหักเสียหายตึกสูงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันพังลงมาได้เลยนะ ไอ้ นกหวีดเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกนกหวีดแต่ภาษาไทยที่แปลมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นไผ่ญี่ปุ่น ต้นกำเนิดมันมาจากญี่ปุ่น เนี่ยแล้วคนไทยก็บอกว่ากินได้แต่นี่ป้าไม่แน่ใจหรอกว่ามันกินได้ไม่ได้เนาะป้าก็คงจะไม่กล้า หักมันไปมากมายหรอกเนาะแต่นี่ให้ดูต้นมันว่าต้นเป็นยังไง เนาะ แต่เขาบอกว่าใบแก่ๆมันจะมีพิษแต่ใบอ่อนๆมันไม่มีพิษป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยหักแล้วมันดังโป๊ะเหมือนกันนะเนี่ย หักแล้วมันดังโป๊ะเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยต้นมัน เราก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า เนี่ย เขาบอกว่ามันกินได้คนไทยบอกว่ามันกินได้ คนไทยที่เขาอยู่ต่างประเทศกันนะเขาบอกว่ามันกินได้อยู่นะ แต่ ป้าก็ไม่แน่ใจอะเนาะ เดี๋ยวเราลองเก็บมันนิดๆหน่อยๆเราไปดู ว่ามันเป็นยังไงเราเอาแต่ยอดมัน เราเอาแต่ยอดมันเนี่ย แล้วเราไปดูกัน ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เก็บยอดมันก็พอแล้วแหละ เอาไม่เยอะหรอกเอาหน่อยเดียว เพราะเราไม่แน่ใจเนาะ กอเบลเลอร์เลยเนี่ย ดังโป๊ะเลย เนี่ยจ้ะเอาแค่นี้พอ แค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวเรา เอาผักหนอกสิงโตนิดนึง มันอยู่ในสวนหลังบ้านป้าเอง เราเก็บเอานิดเดียวเราไม่เอาเยอะไปผสมกัน อันนู้นหน่อยอันนี้หน่อย เอาไปผสมกันนิดๆหน่อยๆ ลองดูแกงรวมกัน แกงผักรวม กินเองอร่อยเอง ผัก ฟันสิงโต เอาแต่ใบมัน มาจะมาแกงไอ้ส้มกันวันนี้ป้าเก็บผักมาได้แล้ว ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่คือผัก บุ้งฝรั่ง ที่เขาบอกว่าแกงส้มได้ที่ป้าไปเก็บมาเมื่อกี้ที่เราไปเก็บกันมาและอันนี้ก็คือยอดสน ยอดสนเขาบอกว่ากินได้ เข้าไปดูในเน็ตแล้วเขาก็บอกว่ามันกินได้อยู่มันมีคุณประโยชน์ ทางยาอยู่และอันนี้ก็คือยอดสิงโตผักสิงโตเก็บมาอย่างนิดหน่อยอย่างละนิดหน่อยอันนี้เป็นผักในที่ซื้อมาจากซูเปอร์ก็คือกะหล่ำปีอันนี้ก็เป็น หัว ดอกคะน้าสีขาว แล้วก็อันนี้เป็นไอ้มัคคารี โอเคเดี๋ยวเราจะแกงผักรวมกันเรามาดูกันว่าเดี๋ยวแกงออกมาเป็นยังไงเพราะป้า ไอ้นี่ไว้แล้ว ต้มน้ำไปแล้ว ใช้พริกแกงห่อนะ แกงห่อของโลโบ1ห่อดูสิ ว่าจะเป็นยังไง เราแกงใส่ ปลาทอดปลาไว้แล้ว1ตัวเดี๋ยวแกงแล้วราดลงไปในปลาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงส้มอันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จมันเปรี้ยวอยู่แล้วนะพริกแกงเนี่ยที่เขา สำเร็จมานะตาโลโบเนี่ยมันก็กินโอเคอยู่นะเราไม่ต้องมานั่งตำเอง กินโอเคอยู่ อันนี้ป้าก็ตำกุ้งไว้หน่อยเพราะบ้านป้าเนี่ยเวลาเขาแกงนะ เขาก็จะใส่กุ้งแห้งอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้ง ตำไว้ ใส่ลงไปเลย จ้าเดือดแล้วจ้าใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ว่าจะเป็นยังไง ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ชิมมันดูก่อนเนาะรสชาติเป็นไง เปรี้ยว แล้วเพราะว่าเขามีพริกแกงมาแล้วอะเปรี้ยวนี่ป้าใส่น้ำตาลลงไป เขามีพริกไอ้อะไรนะ รสเปรี้ยวมาแล้วเขามีรสเปรี้ยวมาแล้วจาก ที่ ในตัวพริกแกงอ่ะเนาะเขามีรสเปรี้ยวมาแล้ว นี่เราก็ใส่ น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาลงไปพริกแกงให้มันเดือด รสชาติใช้ได้รสชาติใช้ได้ อร่อยเลย อร่อยเลยอร่อยเลย เดี๋ยวป้าเคี่ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับมาดูก่อน ตอนที่ป้าเคี่ยวแล้วป้าใส่ หรือจ้าป้า เคี่ยวมันมาได้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะ ให้น้ำมันแบบ นัวนัวนิดนึงอะเคี่ยวให้มันตัวกุ้งแห้งที่เราตำไว้เนี่ย ให้มันออกรสชาติให้มันนัวๆนิดนึงทีนี้ป้าก็จะมาใส่ผักแล้ว ป้าแม่เพราะว่าไอ้นี่มันไอ้นี่อยู่แล้วนะ ไอ้ตัว อะไรอะ ตัวพริกแกง เขามี อะไรอะนี่ป้าใส่ยอดสนลงไปนะยอดสนที่เราเก็บมาใส่ลงไปไอ้ป้าไอ้ตัวพริกแกงเนี่ยเขามีไอ้นี่อยู่แล้วมี รสเปรี้ยวอยู่แล้วความเปรี้ยวอยู่แล้วป้าก็เลยไม่ได้ใส่พวกส้มมะขามอะไรลงไปอันนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลยผักรวม ใส่ลงไปทุกอย่างเลย นี่จ้า ใส่ลงไปจ้า มือสะอาดล้างแล้วไม่ต้องกลัว นี่จ้า ใส่ลงไปให้ผักมันสลบสลบ เนาะ เราก็ ใส่ให้ผักมัน สลบอะเนาะ ให้มันสุก กินแกงส้มผักรวม เดี๋ยวเราก็จะได้มากินข้าวกัน กินข้าวกันกินข้าวกัน อาหารมื้อเย็น กินอาหารมื้อเย็นนี่จ้า ได้แล้วจ้า อาหารมื้อเย็นค่ะ เดี๋ยวป้ารอให้มันเดือดอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเนาะ นี่จ้าเดือดแล้วเดือดแล้วพร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้วจ้าพร้อมที่จะตักเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวป้าปิดไฟเลยเนาะ แล้วเราก็มาตักเสิร์ฟกัน อันนี้เป็น ปลาตัวปลาเดี๋ยวเราราดลงไปที่บนตัวปลาเลย นี่จ้า แกงส้ม แกงส้มผักบุ้งฝรั่งแล้วก็ยอดสนใส่ผัก รวม ใส่ผักรวมใส่ผักรวม น้ำพริกของเขาได้ใช้ได้เลยนะน้ำพริกยี่ห้อโลโบเนี่ยโอเคเลยเพราะว่าแกงแล้วก็โอเคเลยอะรสชาติใช้ได้เลย นี่จ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่จ้าเสร็จแล้วจ้า แกงส้มผักรวม ยอดสนอ่อน กับ ผักสิงโตแล้วก็ผักบุ้งฝรั่ง เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน มาจ้ากินข้าวกันแกงส้ม แกงส้ม ผักรวมที่เราไปเก็บมาอันนี้ปลาเพื่อนให้มา เขาไปเมืองไทยแล้วก็กลับมาเขาให้มาเป็นปลาทอดไว้ ว่าด้วยอาหารปลาอันนี้ก็เป็น แกงผักรวมที่เราแกงกันไว้ เดี๋ยวเรามากินกันมากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวป้าต้องขอตัวกินข้าวก่อนนะ มาชิมดูว่ารสชาติของยอดสนกับไอ้ผักบุ้งฝรั่งรสชาติเป็นไงเดี๋ยวป้าจะชิมแล้วจะบอกว่ารสชาติมันเป็นไงเนาะ อันนี้ยอดสน เขาบอกมันมีรสชาติออกเปรี้ยวๆเดี๋ยว ใช่ รสชาติมันออกเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวเหมือนยอดมะขาม ปลาแหลมปลาแหลม แล้วก็ผักบุ้งฝรั่ง มันก็กินคล้ายๆผักบุ้งฝรั่งเลยนะมันกินคล้ายๆผักบุ้งเราเลยนะ โอเคใช้ได้อยู่นะ โอเคเลย แต่ก็มันไม่มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะเราก็อย่าไปกินมันเยอะก็แล้วกัน โอเคจ้า เป็นอันว่าไอ้แกงส้ม ผักรวมเนี่ย ยอดสนอ่อนกับผักบุ้งฝรั่ง แล้วก็มีผักกะหล่ำปีผักรวมนิดหน่อย เป็นอันว่าสำเร็จเรามากินกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ป้าด้วยนะเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาดูกันว่าเราจะเก็บผักอะไรมาแกง ไปก่อนนะบ๊ายบายกินข้าวก่อน เจอกันคลิปหน้าจ้า